รักไทยถึงยังครับเอาเข้าไปแล้วโอ้กันแล้วครับตอนนี้ พัชรพล กับ นพคุณนะหนีกันไม่พ้นนะสองคนเนี่ย ผู้รักษาประตู เกาะกำแพงสองยังเซฟได้อยู่ครับโอ้ จิ้มลูกหลุดออกไปครับ รักไทยถึงยังครับเอาเข้าไปแล้วโอ้กัน รักไทยถึงยังครับเอาเข้าไปแล้วโอ้กำลังมัวแต่อ่านคอมเมนต์ อีกครั้งหนึ่งประยุทธ์ลากไปคนเดียวครับไปอีกแล้วโอ้ผ่านหน้าประตูไปไม่มีครับล็อกหลบไปล็อกหลบไปสองคน ยังอยู่ครับ เทศบาลเอา ยิงโอ้ ผ่านหน้าครั้งนะครับสุภัทรพลกฤษดาไอ้ ลูกแบบนี้นิ่งนี่ใช่นิชพันธ์นะ เลข11เนปจูนจิ้มไปเบาๆลูกหลุดออกไปเอาเป็นประตูมายังครับนี่กฤษดาครับ ยิงออกไปโต้ พัดพลยกขึ้นมาก็ยังติดผู้เล่นของเทศบาล3มาอีกแล้วเนปจูนโอ้ลูกหลุดออกไป สุภัทรพลโยกเข้าไปก็โกแล้วแบบโก ว่าแล้วครับมี สุภัทรพลเอานพคุณไปที่ประยุทธ์ โยปะโก เอาละครับโดนยาวขึ้นมาเทศบาล3ยังเก็บได้ยิงโก หรือเปล่ายัง อีกครั้งมาอีกแล้วประยุทธ์ยังอยู่ครับยอดมาได้หมายเลข7โกหรือเปล่ายังครับโอ้โหคุณครับ ธัญพัฒน์มาที่ประยุทธ์อีกแล้วลงลงไปกาลวิทย์โอ้ย ลงแล้วอีกครั้ง ยังติดนพคุณเอา หลุดไปเองเอาหลุดลงแล้วครับยิงโก
ก็สนามแห่งนี้ก็ เป็นแมตช์แรกนะครับ ลูกนี้ยิงแม่ หมายเลข6กัปตันทีมครับท่านหน่อย ให้มาอดิศรใจเข้าไปตรงกลางลูกนี้กรรมการแหม บอลมาตั้งยังไม่มีกำแพงครับโอ้โหลูกนี้จะยิงเลยไหมครับไม่ตั้งกำแพงด้วยยิงลูกนี้ไม่ตรงโทษครับหมายเลข6มนัสศักดิ์คืนหลังมาให้กับทันทีครับวีรินยิงด้วยซ้ายนี่แหละครับโอ้โห มุมโดนหมายเลข10ธนพัฒน์ไหลมา โอ้ ลูกนี้เหมือนยิงไม่ สำหรับประถมศึกษา ที่ท่านชมอยู่นี่ก็ได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ เดบิตให้ซ้ายยังไม่ผ่านหมายเลข10ครับเอาละครับลากขึ้นมาเอง ลากขึ้นมาเองครับไหลมาคืนมาได้ยิงแม่ไม่ตรง ที่ ทวินนะครับยศทวินหน่อย ยศทวิน ไหลลูกนี้คืนโอ้โห โดยหมายเลข8ยิงอีกที
บอลอยู่กลางสนาม อรพล คืนมาตรงนี้ ยิงนี่โอ้โหติดเซฟครับสกัดเตะที่ถนัดเท้าซ้ายในรายการของวัดเด่นนะ ปั๊มคอยที่การผ่านมายิงกลางนี้ ยิงดีครับหมายเลข จะให้กับคุณหมอง บอล ยิงไม่ ทางที่สูงใหญ่ รูปร่างดีเลยทีเดียว ตรงนี้ไปแล้วตรงนี้ ยิงยังติดครับ ยังติดเซฟ สลัน โต้ขึ้นมาแล้วเอาแล้วครับ
เราก็ไม่รู้อะเนาะ
กุลวัฒน์ ยิงลูกนี้ ยังไม่เข้าครับ กุลวัฒน์ไม่ผ่านกวินภพครับ4เซฟแล้ว ช่วยเพื่อนดีเอาโตมาตรงนี้โตต่อแล้วโอ้โห จนได้ครับบอลอยู่กลางสนามบังมาเอาแล้วกุลพัฒน์ไปแล้วกุลพัฒน์อุดล็อกมาดีแต่มันรีบรอดมาเอาแล้วครับ ลูกนี้โอ้โหมันเข้าขวาครับรัฐศาสตร์ สลันครับ ทิ้งตรงนี้โอ้โห เป็นประตูแล้วสาย ดูครับ ภาพช้าสลัน ดูครับให้มาลูกนี้มงครับโอ้โหมงดีด้วยครับ ตอนนี้สกอร์เท่ากันแล้ว1-1ครับ โยนไกลอย่างเดียวแล้วกิมพบ อาศัยเอานี้สลันยิงนี่โอ้โหมันไม่ตรงกรอบแบบ ยิงดีนะสลัน เข้ามือกวินภพว่องไว นี่ลูกชายครูอังครับ วิโอ้โหนี่ครับซุปเปอร์
ในคู่ที่4 นาฬิกาในวันนี้นะครับ ทีมโรงเรียน เทศบาลตำบลขุนยวมครับแม่ลองยิงก่อนเลยเดี๋ยวมาลาปุ๊บยิงเลยในรอบ8ทีมสุดท้าย โอ้ยยิงลูกนี้ยังติด เซฟผู้รักษาประตูครับยิงมาอีกทีก็ผ่าน หน้าที่ ยิงอีกทีตรงตัวผู้รักษาประตู ยิงอีกทีโอ้โหยังติดเซฟครับ สองจังหวะ ยังไม่เป็นประตูครับของขุนยวมครับ คืนหลังมา ยิงค่อนข้างเยอะ เอามาตั้งโดยหมายเลข9ครับนวพลของเทศบาลขุนยวม ยิงโอ้โหเข้าครับ ได้ เลยเข้ามาครับเทศบาลขุนยวมจ่ายออกมา จ่ายตัดเข้ากลางเอาลิโอ้โหได้ส้มหล่นครับออกมาไม่ถึงครับผู้รักษาประตู ของทางด้านคารินี่เปลี่ยนตัวลงมาเอาละครับจ่ายหลุดสวยไปเลยสี่ยิงลูกนี้ปัดทิ้งไปได้ครับยังได้ลูกเตะมุมของ ดักได้ครับคุณยวมล็อกผ่านมา2เอาละครับไหลมาสวยจับลูกนี้ไหลสวยยิงโล่งๆเรียบร้อยครับ ยิงโดยหมายเลขอติการยังดึงบอลไม่กล้าเข้าครับผู้เล่นของคารินี่ จ่ายมาสวยลูกนี้จะยิงเองไหลมาโอ้ ไหลพักพรจ่ายเข้ากลางไม่ได้นะครับบอลจะมาเข้าทางเอาลูกนี้ได้ยิงแม่ผู้รักษาประตูยังออกมาบังได้ครับ ยิงโดยทางด้าน ให้มาที่นภพล ออกไปที่ปะพังกรครับไหลไปสวย ลูกนี้ยิงเอง เอารับหลุดแม่แต่ว่าต้องเตะทิ้งไปก่อนครับ ตัวสุดท้ายไม่แน่ใจ ต้องคืนหลังมาก่อนครับ ปะพังกรให้ไปให้ที่ปะพังกรลากขึ้นมาเองครับ99ไหลมาสวยยิงลูกนี้จริงๆว่ายิงซ้ำอีกทีครับเรียบร้อยบอลมาเข้าทางครับ ครับเสียการของบอลอีกแล้วให้มาที่หมายเลข9ยิงเองปัดทิ้งไปได้ครับแม่ยิงโดยนะ อยู่ในลูกเตะมุมครับของคุณยวมครับ จิ้ม โอ้โห ตรงนี้ไหลมายิงอีกทีอ้าวชนเสายังไม่เป็นประตูครับเด้งออกมา สกัดทิ้งออกไปครับฮารินี่ อ้าวเข้าประตูตัวเองครับแม่ กิตติภาพให้มา อติการแหม่ซันเอาดีจิ้มไม่ตรงแม่ เกือบได้ลูกส้มหล่นนะครับทางด้านของคาริ
มีใครบ้าง หมายเลข8ขุนยวมโอ้นะกฤษดาจำได้บิดครับเตะบิดก็มี ไปแล้วลัดให้ยิงโอ้โหแถมรองเท้าให้อีกคู่ข้างหนึ่ง <laughs> เก็บบอลได้นี่ อาจจะ หวัดเสียวได้ยิงเบาๆครับโก โกโก มาแล้วกฤษดาผู้ทำประตูเมื่อกี้ได้ไปหมายเลข9โก อีกแล้วครับ ขุนยวมทักทายไปชนเสาครับลูกนี้โอ้ผู้รักษาประตูยืนมองอยู่นะครับ เอาละครับขุนยวมตั้งป้อมยิงโก โกโก 8กฤษดาลงมาแล้วนะ โอ้ โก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 3 ครั้งครับ เล่นรักไทยเอ้าสุวัฒน์พลตั้งป้อมยิงโก ส่งคืนผู้รักษาประตูโอ้ยังไม่เป็นประตูครับลูกหลุดออกไป ยวมขุนยวมว่ายังไงจ่ายขึ้นไปยิงติดผู้เล่นติดผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูยังกันไว้ได้อีกนะครับลูกเอาขุนยวม หลบไปหนึ่งที่ยิง ยังติดครับยังติดอีกนี่ มาเก็
พัทยาไม่ผ่านหมายเลข10ไปแล้วครับวีลินคนเดียวดูครับซ้ายลูกนี้ ยิงยัดโอ้โห FC ภรรยาขานี่ผมดูจากในไลฟ์สดด้วยนะครับผมยอมสู้ๆนะครับรัชยาอนุบาลสู้ๆนะครับ ธีรวัฒน์ หามานี่ เอาแล้ว ยิงเข้าไปโอ้โหจนได้ครับปัชชาครับ คือมาซ้ายไปเรื่อยๆไป ให้มาประชา โอ้โห ยิงหนักจริงๆครับ คนเดียวดูลากขึ้นมาครับ ให้มาประชาให้มาวิลินยิงขวางนี้เรียบร้อยครับ สวัสดี40คนดูด้วยครับทาง Facebook นะครับ โอ้เข้าเลยครับ นนท์ เก้าโอ้โหติ้งลอดขาไปครับ สัญญาณครับ ไปขึ้นมา โอ้โหจะให้ครับ โอ้โหเลี้ยงไม่ผ่านแล้ว จริงตรงนี้โอ้โหเข้าประตูแล้วเลี้ยงได้
เข้าครับผู้รักษาประตูเอาละครับบุกต่อเนื่องลูกนี้ยิงอีกทีตรงตัวเอ้าลูกนี้ไปยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ ไออีกครั้งสองไปแล้ว ทักทายไปก่อนครับเทศบาลขุนยวมครับบะพังก้อนยกมาหมายเลข6อาติกันอย่างอยู่ครับยิงโอ้ยชนคานครับลูกนี้อย่างครับยังติดนะครับเคลียร์ออกมาได้นะครับลูกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่หน้าประตูนะลูกกุ๊กกิ๊กอยู่หน้าประตูผู้รักษาประตู ผ่านหน้าผู้รักษาประตูไปด้วยนะ ผ่านผู้เล่นของเทศบาลตำบลขุนยวมด้วยจิ้มไปแล้วโกหรือยังโอ้ติด เอาก็ ครับเดวิดมาที่ขนุนจี้ไปก็ ทีมไปเอาผ่านมาแล้วครับเอาผู้รักษาประตูมาไงโอ้แล้วครับหลุดไปแล้ว เหมือนขุนยวมเอา ลูกนี้ เก๋าเกม โยกขึ้นมายังอยู่ครับหมายเลข7นะสกัดออกไปครับกัมพูสถิตอนันต์ ก็เลือกลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับของเก๋าเกม เก๋าเกมยิงหรือเปล่า เอาเก๋าเกมจิ้มมาหมายเลข7เดวิดยิงยังติดผู้รักษาประตูเดวิดยิงอีกครั้งหนึ่งก็มีบ้านอยู่ บ้านญาติอยู่หน้าอนุบาลขุนยวมนะโก้เป็นลูกทัชบอลออกไปครับลูกคิกอินของอนุบาลขุนยวม เอาไปว่าเดวิดอีกแล้วก็ อีกครั้งหมายเลข4ได้ลูกแล้วครับแตะไปแตะไปจิ้มไปโก้ ขนุนลากเข้าไปขนุนโอ้โหลูกนี้ครับเดวิด เล็งไว้อยู่นะครับไปที่ขนุนเดวิดอีกครั้งหนึ่งโกหรือยังยังอยู่ ใช่เดวิดครับลูกหลุดออกไว้โอ้โหใจย้อนหลังครับเอ้า ใช่เดวิดครับลูกหลุดออกไว้โอ้โหใจย้อนหลังครับเอ้าโก ครับเยอะแยะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ลากก็ไปเจอ ใครอยู่ <laughs> ลูกก็หลุดออกไปสิครับเอาแล้วครับตอนนี้เอาโบลัสาประตู
เองมาหรือเปล่าหมายเลข10มาเองครับกรวิทย์ลากขึ้นมายิงด้วยซ้ายตรงตัว ยิงอีกทีเรียบร้อยครับเนี่ย แปรอ้าว แปรแบบป.6เอาครับลากขึ้นมาเองลูกนี้ซ้ายอีกแล้วแม่ยังเอ้าโอ้โหสกัดเข้าตัวเองครับ ของบอลนั้นเยอะกว่าชิปขึ้นมาอ้าวโดนคานครับแม่ ชานพัฒน์ลองยิงแม่ต้องปัดทิ้งครับยังได้เป็นลูกเตะมุม ว่าคุณ ยิงไกลหรือตัดอ้าวไม่ได้แต่เข้าครับบอลมันแรง ออกไทยครับออกไปเอาลูกนี้จ่ายผิดกระชากขึ้นไปครับซ้ายยิงทันทีเรียบร้อยครับหมายเลข10ยิงทันทีครับลูกนี้อ้าวเข้าครับโอ้โห เนี่ยครับผู้รักษาประตู ฝั่งยาวครับเรโพตอนนี้อยากลูกแฮนด์บอลครับแฮนด์ทางด้าน กำแพงอยู่เส้นเลยครับคือหลังมายิงโอ้โหชนคานครับ ยังได้ยิงไหม เอาละครับดักได้เหมือนกันลูกนี้ลากขึ้นมาครับหมายเลข35ยังไม่ตรงกรอบที่นิชพัฒน์ ยิงลูกนี้โอ้ โหกลุ่มแม่ มันจริงๆ ดวลกัน1-1ครับว่ายังไง ยิงตรงนี้ไม่ตรง ทำอะไรไม่ได้ยิงนี่อ้าวเข้าเลยครับยิงโดยผู้รักษาประตูหมายเลข1ใส่ตัวบังครับยิงอีกที่ก็เรียบร้อยอีกแล้วครับทำประตูที่2พลิกไปเองสวยครับ เรายุทธให้มาลองยิงเองครับแม่ ลูกนี้ยังกักกันครับออกซ้ายเอาครับลงลูกนี้ว่ายังไงยิงทันที ได้อีกหนึ่งลูกครับ
คุณวัฒน์เลี้ยงมา ให้จับปันเนี่ยจับปันยิงนี้ ไปแล้วคนเดียวลุยโอ้โหหลุดเอารับสองทุนมองให้ลูกนี้ทุนมองโอ้โห เอาแล้วครับณัฐพลซ้ายให้มาลูกอีกแล้วโอ้โหที่เสาสองครับเอาแล้วครับ หนึ่งตัวโอ้โหคนเดียวให้มาทุนมองโอ้โห สองคนที่เข้า ยิงเล่นยิงมั่นใจฮะรักไทยเนี่ย โอ้โหดูครับชานนท์ โอ้โหนี่ฟาว เข้าชานนท์ลูกนี้ช้าไปนิดนึงครับ หนีห่างออกเป็น โอ้โห
ผู้เล่น หมายเลข 9กวินโอ้ยังติดผู้รักษาประตูยิงโก อบจ โยนยาวๆขึ้นมาแล้วครับเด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 ยิงโอ้โหจัดกีฬารุ่น12 ปีนะครับ ถ้าไม่มีกีฬา เอาละครับ ทางฝั่งคาลินีไปแล้วโยกมาเดียวนะครับมาลากขึ้นมาคาลินี ไปทะลุไปแล้วครับใจตรงตรงโก เอาละครับยิงโก ยังไม่เป็นประตูครับลูกนี้ผู้รักษาประตูต่อคุบไว้ได้ คาลินีโยกมานะครับหมายเลข 10พลิกหลบหลบ ยิงโอ้โห เทศบาลตำบลศรีคำกลับแล้ว เข้าไปโก นี่ เอา บอลหนึ่งเกตยิง ยาวๆครับทักทายป้นะครับมาเข้ามาหมายเลข 8ครับ หมายเลข 8ประชา ลูกครับรักไทย ลากขึ้นไปแล้วครับถึงทุนมองมาหมายเลข 11โก แล้วมาแล้วหมายเลข 7เลขจุดจุดจ้องจ้องมาลากขึ้นไปแล้วครับยิงไม่ตรงทั้งรุกทั้งรับอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ หมายเลข7โยนยาวๆเข้าไปตีเข้ามือทางเลโค ล็อกหลบหนึ่งที่เอ้า เสียลูกแล้วครับโอ้ยผ่านหน้าประตูเอาเลโค ขวางมาถ้าโอ้ลงโลกแล้วครับว่าไงผู้รักษาประตูโอ้ยังอยู่ทางขวามาตรงกลางโอ้โห ลูกนี้ทูนมองประชาโยนข้ามไปยังติดผู้เล่นของรักไทยรักไทยยิงยาวเลยจะติดผู้รักษาประตูอีกโอ้โห โอ้โห ลูกนี้ฟาวครับ ฟาวโอ้ยมีบาดเจ็บด้วยนะครับหน้าโกหรือเปล่าโก ครับนาทีบาปครับวินาทีบาปครับลากมาทิ่มไปยังติดผู้รักษาประตูเอ้าโอ้ย อยู่รอยิงนะครับประชา นี่ลูก ผู้เล่นของรักไทยเก็บบอลไว้ได้ครับตอนนี้รักไทยเอาไปลงๆแล้วครับโอ้โห ทุนมองลงมาเก็บบอลเอามาอีกแล้วหมายเลข11ก็ คิงบีลินเอามาแล้วลงๆแล้วเอาวีลินอีกครั้งหนึ่งลูกหลุดออกไปครับลูกยิงนก เอาอีกแล้วครับไปถึงหรือเปล่า เอาลงๆแล้วครับตอนนี้เอาวีลินโก โกโกโกวีลินลากไปจ่ายไปให้เพื่อนครับยิงโอ้ย โอ้โหเหลือเวลาอีกไม่ถึง10วิเอาแล้วครับตอนนี้เอาโก
ยังติดขุนยวม ได้บุกต่อครับอยู่นี้ต้องออกแรงเซฟครับผู้รักษาประตูของหนึ่งครับเป็นเกิดมุมของเขาสาม คืนมาให้ประยุทธ์คืนหลังมาโอ้โหเรียบร้อยทางมาครับ กรวิทย์ลากเข้ามาด้วยสายยิงนี่แหละครับโอ้โห เฉลี่ยแล้วนะว่ายิงลูกนี้ ภาพช้านั่นเสียบเสาไปเลยเอ้าลูกนี้ทักทายคืนว่าแต่ตัวนี้ว่าไงลากเข้ามาเองให้ไปสวยครับนี่ยิง ติดตัวผู้รักษาประตูครับ ติดตัว สั้นไปแล้วครับลูกนี้ว่ายังไงโดนโอ้ ไม่ตรง ลงแม่ไม่ตรง เอาตรงอยู่นะครับแม่ลูกนี้นึกว่าขายี่แปรนี่แหละครับแม่ ข้อขากันจริงๆครับ ลูกนี้ปั๊มได้อีกลูกนี้ว่ายังไง ยิงโอ้ นี่ท่าดีใจนะครับแม่ เปิด เปลี่ยนจะเปลี่ยนทางยิงซ้ำอีกทีโอ้เรียบร้อยครับ
ไปโดขึ้นมาโอ้ย โอ้โห เป็นประตูครับ มันยังไม่ไหลครับตอนนี้ สอนไปไหมฟาว ยิงลูกนี้ โอ้ไหลวิซัมปี้ครับโอ้ เดียวแล้ว ฟาวนะครับฟาวของเกาเดวิดลูกอีกแล้ว นั่นไงครับโอ้โหรับลูกครับมาแล้วดูครับ ลองยังไม่ถูกเปลี่ยนเลยนะครับของนี้โอ้บอลเอายิงโอ้โห ภูมิพัฒน์ตีเสมอได้
ไปแล้วติดดูรักษาประตูมาเอ้าอุ่นยวมยิงโก จะอันตรายครับลูกนี้โก โยนยาวขึ้นมาเอ้าคุณยวมว่าไงคุณยวมโก โกโกโก
ลองยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูของทางด้านท.3ต้องออกมาสกัดครับ โอ้ ครับได้ที่ประยุทธ์ลากขึ้นไปลูก ก้มหน้ายิงง่ายแล้วครับแน่นอนจริงๆครับหมายเลข7กุลวัฒน์ลองยิงเหมือนกันโอ้ยเอาแล้วครับโอ้โหตีเสมอแล้วครับ เข้ามาหนึ่งทีเอาแล้วโดนสวนกลับเหมือนกันออกขวาเข้ามาได้ยิงโอ้ยชาร์จไม่ได้ครับคุณมองครับไปตรงนี้ลากเข้ามาแล้วครับซ้ายไหมเปิดมาได้แต่โอ้โห แต่ยังไม่ตรงกรอบนะอยู่ครับ ครับตอกส้นมาดงยิงอุ้ยเอ้าต้องปัดทิ้งครับแม่ กับตันทีกรวิทย์ลากมาเองกรวิทย์ลากเข้ามาเองวันนี้ยิงมายิงเรียบร้อยครับ ยุดให้พื้นไปที่สุพนัทไหลหลังมายิงเน้นๆ ตรงตัวยิงซ้ำทีละซ้ายเอ้ย ลูกนี้ยังดักได้เอาละครับ2-2ยิงด้วยซ้ายไหมซ้ายตรงนี้โอ้ไม่ตรงกรอบครับเอาละครับล็อกเข้ามานพคุณโดน ได้ฟาวครับจังหวะนี้ ขึ้นเยอะเลยนะครับ มาเองครับจะยิงแล้วเอานะครับโอ้ ยิงเป็นเข้าครับหลบยังไงก็ไม่ทันครับลุกไม่ทันยิงอัดอีกที
อันนี้สอนเอาไปแล้วครับโก โกโกโก ชนะทีมโรงเรียนอบจบ้านจอง ทีมอนุบาลแม่ฮ่องสอนนะครับโอ้ลูกที่สองก็มา เอาแล้วครับขึ้นมาแล้วสุภพลยิงโก โกของขุนวมโอ้โห เหลือ1-1แล้วครับผู้รักษาประตูกับผู้ เอาแล้วครับมีลูกสูบหรือเปล่ายิงโก เอาแล้วนะครับ ขึ้นมาโอ้ลูกนี้ว่ายังไงครับ เอาหลอกลงไปขนมยิง ยังไม่เป็นประตู เอายิง ยังไม่เป็นประตูครับโอ้โห
พอหมายเลข27เอาโล่งๆเรียบร้อยครับแม่นี่แหละครับ โต้กลับมาครับยิงธนพัฒน์เปิดเข้าไปลูกนี้เอ้ายิงโอ้ ยิงโล่งๆกุลวัฒน์เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้โอ้ คนหนึ่งเตะคนหนึ่งก้มครับโดนแข้งเต็มๆครับ ลูกนี้ลากมาเองครับ จิ้มลอดโอ้เรียบร้อยเลยครับ แม่จิ้มลอดกลับครับคุณหมองลากขึ้นมาครับไหลมาให้หมายเลข27 27จิ้มเรียบร้อยครับโอ้สวนกลับเป็นประตูครับ ออกขวาสวยลูกนี้ตั้งป้อมยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเอาละครับตั้งป้อมยิงลูกนี้สวยมากนะครับเอ้าโอ้โหยิงโอ้ เดวิด ถ้าได้ลูกนี้ไปแล้วครับมาครับธนพัฒน์ยิงอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โห มาอีกแล้วครับ
เอาสุพนัท เยี่ยบางเท้าไปแล้วมายุดยิงโก โกยุดได้บอลแล้วลูกส้มหล่นมาที่ประยุทธ์ไปที่ สุพนัทไป นะครับเอามาเข้าเท้าของประยุทธ์ยิงไปเอว ยังไม่สุพนัทเอาชานยาพัฒน์วัฒน์เอาสรทันเอาไปแก้ไว้ได้โก โกโกโกเตะไปกรวิทย์ขึ้นบังนะครับ ยิงยามาโก มือพลรัตมายุดยิงครับโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ออกไปครับสรทันมองหาเพื่อนโยนยาวไว้มงไว้ก่อนครับสู่กล้องพบเต้าเด็กจิ้มไปแล้วโอ้โหยังไม่เป็นประตูครับติดเสานะครับเสาจุดประยุทธ์ยิงโอ้ โห เตะใต้ลูกไปหน่อยนะครับผู้เล่นประยุทธ์ลากไปเองครับประยุทธ์ลากไปเองตอนนี้ ยิงไปยัดไปแล้วครับโก สุพัฒน์พลเอ้าสรทันเบรกไว้ได้ครับลูกนี้โอ้ เอา สุพนัทชาญยาพัฒน์ยิงตรงตัวผู้รักษาประตูอีกนะหมายเลข10ยังติดชาญยาพัฒน์ หมายเลข8ยิงโอ้โห ประยุทธ์สุพนัทยิงโอ้โห super save